เก็บวันคืนในความทรงจำไว้ก่อน รู้ว่าใจเธอยังกำลังเปียกปอนแค่ผ่านคืนนี้ไม่นานก็เป็น คืนก่อนดูสิพระจันทร์กำลังส่งเธอเข้านอน ค่ำคืนนี้เป็นของทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะร้ายหรือดีไง คุณเท่านั้นที่เป็นคนตัดสิน หากหัวใจเธอยังกำลังรุ่มร้อน ผ่านคืนนี้ไม่นานก็เป็นคืนก่อนยังไม่รุ่งงามกำลังรอเธอ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ คืนนี้เป็นของทุกคนครับ
Kitties Peace นะครับแหม
ครับผมพี่
มาเป็นคู่นะ มาแหวกแนวอยู่สองคนนะฮะ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ครับพี่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ Kitties Peace นะครับ Kitties Peace เออ อ่ะ เหลืออีกสามคน